สวัสดีครับ ผมเก่งชาลีฟนะฮะ วันนี้ก็มี Isuzu คามิโอ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม ภายในสวยครับ สตาร์ทโชะเดียวติดเลยนะครับ แอร์เย็นครับ นี่นะฮะ สี 90% ทั้งคันนะครับ เงาเงาเลื่อมเลื่อมน้ำน้ำเลย ไม่ไอไม่ดันแน่นอนครับ เครื่องสภาพกริบไม่มีเยิ้มนะฮะ หน้าเดิมท้ายเดิม สีสวยเลยนะครับผมดูสีเลื่อมเลยนะ ครับ แผงประตูสวยทั้งหมดครับ คอนโซลไม่มีแตก เอกสารครบพร้อมโอนนะฮะคันนี้ นี่นะฮะหลังคาสวยเลย คิ้วสแตนเลสทั้งคันครับ ส่องสีแดงให้ขึ้นเลย เสาอากาศสองต้นด้านหลัง ใช้งานได้จริงนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ ผมอยู่ที่ตำบลกลางดงนะฮะอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา 0861111781 ครับ กับเชอรีฟคาร์เซ็นเตอร์ครับ